แต่แล้วคุณมีดิ้น ภาษากลาง
มีอีกาพี่
กา
โอ้โหไอ้เชี่ยโดนได้ไงวะ
ผมมีตู้
เจ้าผมล้มว่ะพี่ไปไม่ได้
ช่วยให้ช่วยให้โอ้โหเครื่องเพื่อนจะเสร็จ
ไปหาเพื่อนซ้ายล่าง
จะบาร์บีแล้วมั้ง ประมาณนี้
เฮีย น่าจะข่าวเครื่องเพื่อนอีกอะ ใช่เครื่องกูน่ะ
ไปหาพี่เอกซ้าย ดึงฮะ
โยกูอะ กลับวะ
กลับปะกลับพี่ อาจจะไล่ผมบนกลาง
ไม่ได้ ถอดหนึ่ง
ผมช่วยเพื่อนฮะ
อยู่กับกูนะ LT ขวาล่าง ไม่ไล่ ทำเพื่อน ทำเพื่อน ไม่กู ไม่ทัน แอบก่อนเลยนะ40 วิอ่ะ
ปีเพื่อนทำอะไร
กาบีแล้วน่ะไปสองคนมันก็ไม่ช่วยเลย
เจอผมกับเพื่อน
ไม่เจอผมเลย
น่าจะไล่เพื่อน สายกลาง ฮิวเลยมันกั้นน้ำ
สวัสดีครับ
ไว้ พี่เอกเราฝั่งนู้นนะผมรอฝั่งเนี้ย
ได้แล้ว ได้ โอ้โหไม่ได้สัตว์
โอ้พี่ไอ้เหี้ย
ปวดแม่งเลยวุฒปวดแม่งเลยวุฒปวดต้องปวดมึงส่องก็ได้นะส่องให้ตรงนี้ส่องไปก่อนส่องไปก่อนเออ ให้ตรงนี้ได้ปั่น อัดเลยนะอัดหน้าอัดเครื่องเลยนะอัดเครื่องแล้วจับเครื่องเลยจับเครื่องเลยงั้นเอาให้เสร็จ จับเลย
ไปพี่
ลูกขับตามมาได้ปะ
เอ้ผมไม่ได้ใส่ลูกว่ะ
โอ้โฮไอ้เหี้ยขนาดโดดเงียบนะเนี่ยไอ้สัตว์
เห็นปะ ไปพี่
กูฉีกให้อ่ะกูฉีกให้อ่ะ
ผมแตะได้
ฉีกไปก่อนคนละฝั่งเลยหาที่เล่น
โอ้โฮควยเอ๊ยโดดช้าเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ยังไม่ออก แบบบูน ไม่น่าถอดลุกเลยเฮีย สวยพี่
ไอ้เหี้ยติดเหี้ยเลยเนี่ย
อุ้ย
ไปอยู่ฝั่งไหนปะอยู่คนละฝั่งอ่ะ
ไหว
เฮ้ยอย่าคาน
แต่ได้แต่ได้
โอ้ยมึงคานจบเลย อ้อมมัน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 อ้อมบทเล่นไปก่อน
ดักดักมันอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
เอาไปวุฒเอาไปวุฒไม่ทันไม่ทันไม่ทันกลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
ดัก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 
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยไม่ต้องฮิวข้ามไปเลยข้ามไปเลย
เฮ้ยมันไม่รู้
เอาได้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 
แนะนำเซตเฟริกจุกหน่อยครับ
ขึ้นมาสวย
เข้าตู้ได้เข้านะเข้าตู้ได้เข้าเข้าตู้ได้เข้า
น่าจะอ้อมมาฝั่งนี้
เออสวย
ผมแต่งให้แต่งให้แต่งให้
ตัวนี้ฉีกเลยตัวนี้
พี่เอก
ไม่ได้กูมีแต่ยาก
ผมจะเข้าตู้
เออเข้าตู้ไปเลยเข้าให้มันจกไปเลยบุ๊ท
เข้าแล้วเข้าแล้วจบแล้วจบจบสวยพี่แยกเลยแยกเลย
เออสวยสวยตัวนี้ฉีกเลยตัวนี้ฉีกเลย
อาจจะเห็นพี่เอก
ไม่เป็นไรโทนี่เปิดประตูเลย
โอเคพี่ผมเปิดอยู่
แขวน
เปิดบนกลางพี่
ไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก พี่เอกดึงได้นะ
กูดึงได้กูดึงได้กูดึงได้
สวยพี่
กูล้มว่ะเฮีย ไปก่อนไปก่อน ลากเข้าบ้านฝ่าได้ ตัวนี้ฮิวไปก่อน
ไม่ไล่พี่กลับไป เอ๊ะ
ไล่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 ให้มันจบนะถ้าไม่ได้ให้จบในวุฒวัดเอา สวยฉีกเลยฉีกเข้าบ้านฟ้าเลย
อาจจะไม่ไล่
เออ
ไม่ไล่หรอ
ไล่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 เออเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้เลยเข้าตู้เลยเข้าตู้เลย
เข้าตู้ เข้าตู้บ้านฟ้าให้พี่ ยังไม่โดน ผมมีไม้อะไม่ได้ลมไม้วะ
ปล่อยเลย
เอาขึ้นเลยสวย ไปต่อนะ
เออให้มันไป ตัวนี้ลากไปเลยลากไปขวาบนเลย
ไล่พี่ ไม่ไล่พี่
น่ากลับมาหาพี่น่ากลับมาหาพี่ พี่มีไม้เล่นอยู่ กลับไปแล้ว
เจอพี่เอก
ไม่เจอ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 
กลับมานี่ อยู่บ้านฟ้า
ออกเลยออกเลยออกเลย
น่าจะอุ้มนะ ไม่อุ้ม ออกได้พี่ออกเลย พุ่งไปนะน่าจะเห็นนะ
เหี้ยละ
ไม่เอาหรอกมันไม่เห็นพี่ มันไม่มาหรอก
กลับมาที่พี่ออกได้ออกได้ออกเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันสัตว์ เพื่อนคนจีนยังอยู่เอาไว้เสียดายแม่งยังอยู่ด้วยไอ้สัตว์